มาพี่น้องมื้อนี้พามากินเสือ นี่วัตถุดิบเรา อันนี้ เสือร้องไห้ กับ เนื้อน่องลายมื้อนี้พาอ่อมเสืออ่อมเสือใส่ลงไปเลย ไปคั่วก่อน เอาเนื้อลงไปเลย เนื้อหนึ่งกิโลจุกๆ นี่เครื่องตำไว้แล้ว หอมแดง พริกแห้งแล้วก็ ตะไคร้ ใส่ลงไปหมดเลย เผ็ดตายบ่เรื่อง ใบมะกรูด คั่วใส่กันเลย ไปคั่วไปเรื่อยๆพี่น้องคั่วไปจนมันสุกพู้นล่ะ แล้วมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง คนก่อน ถ้าคั่วจนได้ที่แล้วเอาน้ำใส่กันเลย น้ำใส่แล้วก็ตุ๋นไว้จักหน่อยให้มันเปื่อยๆ แล้วจั่งมาใส่ผักกับมาปรุง ไปปิดฝาไว้บัดนี้ พู้นละจักหน่อยจั่งมาเบิ่งกันใหม่ อ่าพี่น้องเปื่อยแล้วเปื่อยแล้วเรามาปรุงบัดนี้ ใส่ผงนัวลงไปเลย ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว น้ำปลาจักหน่อย ใส่ผักเลยบ่
แม่น ใส่ผักเลย
ผักนี่ก็จะมีต้นหอมแล้วก็อันนี้อิหยังเกาะ ผักกาดดอกบ่ แล้วก็ผักชีแล้วก็ผักอีตู่ใส่ลงไปเลย
อืม
<coughs> ล้นหม้อคือเก่า ปิดไว้ก่อน อ่าพี่น้องตบท้ายด้วย พะโล้เห็ด ใส่ลงไปเพื่อความเข้มข้น พู้นน่ะ อันว่ามันสิแบบเข้มข้นขึ้นมาทันทีเลย มาตบท้ายด้วยข้าวคั่ว ใส่ลงไปเลย เพื่อความเข้มข้น อ่าตักกันเลยบัดนี้ เออ ว่ามันอ่อมหนองควาย แบบ เข้มข้นอะ เฮ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งเนื้อ อ่าพี่น้อง เอาเขามาคุย กินข้าวกินข้าว